ก็ไม่ได้เจ็บนี่หว่า
โอ้ยก็ไม่ค่อยเจ็บหรอก
เราดูชะตากรรมพี่กัน ไม่เหลือ
อาร์ตี้มันผมอ่อนแต่แป๊บเดียว
ก่อนหน้านี้อาทิว่าอาทิได้ผมทรงพ่อแต่ มันสะสมใจเลยวะเนี่ย
ปล่อยกันละข้างโอ้โหสุดยอด
ไปคือว่ามีเข้า มาหมดไป
มีกระจกป่ะ
มี แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ
เก้าก็ที่สองเดือน
อืม
โอ้เด็กน้อยเก้า
ตีมันหัวกลมเลย
ลุงเอต้องตัดด้วย
อะไรนะลูก
ลุงเอต้องตัดด้วย
ลุงเอสตอนแรกถ้าไม่ใช่พระราชทานเพลิงศพลุงเอจะตั้นอยู่พอดีลุงเอต้องใส่ชุดขาว
เออ
เอออาตี้
เออ
เออสวัสดีครับลุงคนแก่คนแก่แก่เลยนะเนี่ย
อาร์ตี้เป็นยังไงอะพ่อ
อืม
อาร์ตี้เป็นยังไงอยากเห็นหน้าตัวเอง
เดี๋ยวรอดูรอรอดูคลิปรอดูคลิป
เออเดี๋ยวก็เห็น
เหมือนเคนโดอะไรดูเคนโดไว้อะ
มาพี่มาพี่
หมดหัวแน่เลย
เอาก็ต้องหมดหัวอยู่แล้ว
บ้านบัวได้มาจากคนบ้านบัว
เฮ้ยอาตี้โคตรเหมือนอีคิวซังอ่ะ โคตรเหมือนเหมือนจัด
ฮะ
เออ
อยู่บ้านกันเราฝึกให้เน้นน้อยญาติวันนี้ล่ะ
แม่งผมขึ้นหลวงเยอะเลย
ไม่ได้ล่วงลูกตัดเห็นเห็นนี่แหละ
มันตัดลูกมันไม่ได้ร่วงแล้วมันก็ขึ้นใหม่
พูดแล้วแล้ว
แล้วก็ป้อง
ว่ามันมีพิธี
มาอะไรเก็บปอมาอะไรเก็บปอ
สิหาโมงคนละ
ใครมีผ้าไหมมีผ้ามาปัดออกให้หน่อย
เดี๋ยวจะบอกยางเมียดอก
มีผ้ามึงไง
เออ
เอามามามา
เฮ้ยฟังดิโอ้โหเจโด
เวลาในห้องน้ำวัดก็ได้ไปทำบ่อาบ
มาไปล้างในห้องน้ำล้าง
ตัดผมดึงเททรงเอาดอก
แต่ต้องไม่อาบน้ำไม่อาบก็อาบมาแล้ว
อาร์ตี้ไม่อาบน้ำมันจะแค่ล้าง
เฮ้ยมันคาย
มันจะแค่ล้างผมก็สระผมก็สระยังไงไม่มีผม
เดี๋ยวให้แม่เอาผ้าขนหนูออกมา
เอ๊ะ
อาร์ตี้โคตรตึงอ่ะหัวโล้นอ่ะ
ครับตัวข้างไหลเอ็นข้อขึ้นแม่พริกแม่
อาร์ตี้เป็นไงบ้างพ่อ
มึงไปเจอแต่มันในไปเมื่อกี้ไปได้บ่
ฮะ
ขอดูหน้าตัวเองได้ปะ
อะไรนะ
คิดเดี๋ยวดิผม
ขอดูหน้าตัวเองได้ปะ
เนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วดูทีเดียว
อ๋อลูกเต้าอันหักแต่หักแตนเนาะ
ไม่ยัง
กระเพาะขึ้น
หัวกระเพาะขึ้นกวนเอ็นท้องขึ้น
ผมที่เก็บมาประมาณเป็นปีๆมันต้องมาจบลงในวันนี้แล้วไปกันก็งอกใหม่ได้
กูดูหาเกียร์ พวก
ทั้งปวดเอ็นข้อทั้งปวดเอวแม่
อืม
วันนั้นคนเปี้ยงกล่องเฮ้ย
ไม่ใช่จะเป็น
อาร์ตี้ไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ลูกผมสีเข่าปาก เออ
มื้อแรกสิได้ไปบ่ล่ะ มันกินยานะกินยาเม็ดหนึ่งอันนั้นไหมดีเด้ กินไป บ่ให้เสื่อมเดียวให้
เป็นวินวินไหม
ยากระเพาะ
โอ้เมื่อคืนแม่หมอนี่กับอาหารเป็นพิษเกือบบ่ได้มา
วินดอกวินกระเพาะกระเพาะกันสิหาความ
ใครในเรามาใครในตอนตีสองตีสาม
บ่ไปเอายาเม็ดอยู่นำไหมน่ะมันดีเด้กูกินยาเม็ดนำไหมน่ะมันดีอยู่
เฮ้ยมาดีกันน่ะเจ๊ก้อยมัน
อ่าคิวต่อไปเชิญเก้าอี้มีบ่ล่ะ
เดี๋ยวตัวมาแล้วให้หลวงพ่อตัดให้แล้วแล้วๆมันตัว ตัวตึงๆ
ไปนั่นน่ะครับพี่ ไปลาไปหันเรื่องหันไป
มันนั้นแล้ว
เอ้า
เดี๋ยว
นั่น
มันเนี้ย
เราบ่ฮู้จักบ่
เก้าอี้แม่ทั้งศาลาเอาลงมา นั่น โอ้ยสีน้ำเงินนั่นแม่
ถ้าตัวกันมันยังเลี้ยวไว้เรียนไว้ตัว
อืม
ผู้ใดสาวหากายแห้งอยู่ดิ
เร็วๆเจ็บเจ็บ
เจ็บมองใด
เออ
เจ็บดอกมันหนักสีเดียมเชื่อ
อืม
มันเจ้าเอาเลย
อันนี้ไม่ได้มีดโกนแท้ด้วยนะนี่แต่แบตเตอเลี่ยนไถซื้อนี่
เออจะมีโกนไม่ใช่หัวที่เลือดออก
เรียกว่าแล้ว
มาเบรก
ขันบ่เข่า
มีคน
รถมาเบรกรถอ่ะ
ก็ออกอยู่แล้ว
เออ
ก็ได้บวชปีเดียวก็พอเถอะวะ
มาเอาเจ้ากล้วยมาบวชได้กล้วยบวช
ว่ามันมวนนี่แม่นักเรียนแม่
มาเดี๋ยวร้อนมาดิ
สวัสดีครับหลวงพี่ สวัสดีครับหลวงพี่
เอาเจ๊ดิ เอาแมวตบหัวก่อนตายอยู่
บวชยึดเราอยู่
คิวสร้างแบบใหม่
เออ เอาเอาแป้งมาลูบ
เอาแล้วเอาแล้วคิวก็เหลือแล้วแมวมึงยังมากัดกู
โอ้ยเดี๋ยวกระโปรง
หมอลง
อี คิว คิว
เป็นแกล้งเดี๋ยวลุงอย่าแกล้ง
แมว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 
แก่งลูกเน้น
เมียนี่ก็มักหยอกเว้ย บักสังกะลีก็ว่าจะเอาไปขังไว้ปะเอาจริง
โอ้หลาย
ตกใจหมด
เออมัน
แบตเตอรี่ร้อน
ก็ฮ้อนแล้วลูกมันเป็นนั่นมันใส่มอเตอร์
มันร้อน
ใส่ไม่ต่างอะไรกัน
มันบ่ฮ้อนก็บ่แล่นแหละ
มันใช้เครื่องยนต์ต้องใช้หม้อน้ำปะ
เออเซาเว้าก่อนทำ
ผู้ใดเฮ็ดที่หลังแบตเตอรี่เมื่อนี่เด็กเครื่องหัวเด้อมัน
แม่น
เล่นน้ำเหนือไอ้หนูอุ้ยอุ้ยไอ้นี่เล่นแรงไอ้นี่เล่นแรง
ใครแม่งดึงผ้าวะ
เคนโดเคนโด
ผู้กูถนัดจะมีตัวลงไม่ก็ได้
เคนโดออกจากแมว ปล่อยมันเล่นด้วยหัน
บ่บ่บ่เป็นหรอกน้ำหรอก
โดโด บอกคุณเนี้ย
เห็นไหม
ไปพอแล้ว
อ่ะแค่นี้แหละลูก
ไป
มีสิบบาทนึงตาจังดีเลย
มาเตียบัวเปิดน้ำล้างหัวให้
แม่
ไหนดูดิ
งว่ะบังแนวมาบัง
ขังไว้กัน
เอามาบังแนว
ฮะ
แมวกัน
เอานั่น เท่ไหม <laughs>
ทำไมไอ้ที่มันร้อนมันหัว